ครับ สวัสดีครับ ผมอ๋องนะครับเอ่อหลายๆ คนอาจจะรู้จักในนาม Aong Nitto เฮดเดอร์เทอร์โบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วเราเป็นคนจัด gymkhana ครับ รายการแข่งขัน gymkhana ของผม ผมใช้ชื่อว่า Gymkhana Play ครับ ในรายการนี้นะครับในการแข่งขันเนี่ยก็คือจะเป็นรายการชื่อเต็มๆว่า Mo e-mag นะครับ and Wax One นะครับ Gymkhana Play สนาม สาม นะครับ ในการแข่งขันกีฬาประเภท gymkhana เนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องแข่งขันกับตัวเอง รูปแบบการแข่งขัน gymkhana มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบที่ขับคันเดียว solo run หรือว่าจะเป็นการขับแบบว่าเป็นการไล่การ battle หรือเรียกว่า catch up หรือว่าจะเป็นการแข่งขันแบบวิ่งสลับกันหรือว่าวิ่งที่เขาเรียกว่า Gymkhana X นะฮะก็มีการแข่งขันหลายรูปแบบ ลักษณะของการแข่งขันมีตั้งแต่รูปแบบที่เป็นลานเปล่าๆเขาเรียก inline หรือว่าเป็นเป็น park ก็คือเป็นบล็อก วิ่งตามลานจอดรถห้าง หรือว่าวิ่งตาม stage หรือ station ต่างๆ ซึ่งจะมีรูปแบบการแข่งขันในแต่ละรูปแบบไปขึ้นอยู่กับการจัดสนาม ตัวกีฬาประเภทนี้จะแข่งขันกับตัวเองครับ เอาตัวเวลาคือตัวนาฬิกาตรงนี้ครับเป็นเป็นที่ตั้ง พอวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ไปปุ๊บเนี่ยวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะวิ่งตามแต่ต้องวิ่งให้ถูกลายนะฮะวิ่งถูกลายถูกปุ๊บแล้ว ใครที่ถึง finish ก่อนหรือถึงเส้นชัยก่อน แล้วทำเวลาดีสุดจะเป็นผู้ชนะครับในกีฬาการแข่งขันที่เรียกว่า gymkhana นะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอ๋องก็อยู่กับพี่ๆน้องนักแข่ง gymkhana ครับ แล้วก็เป็นอยู่ในกลุ่มของมือใหม่นะฮะเดี๋ยวผมรบกวนเอาเริ่มจากคนไหนดีเอานี่ดีกว่าคนแรกเลยช่วยแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรเอ่ย
อ่าผมณัฐพลโพอ้นครับผมเป็นตัวแทนมาจากชลบุรีครับผมทีมแพนด้าพาวเวอร์ครับ
อ่า ต่อไปครับ
ครับผมณัฐพลอุดมวิทยาศักดิ์ครับ ก็เป็นมือใหม่ครับฝากฝากด้วยครับ
ผมผมไปไปต่อฮะ
ครับ สวัสดีครับ มอส นักรบรอดสวัสดิ์ครับ จาก Wax One Racing Project ครับ
นี่ครับอ่ะ
ครับผมธีรพัฒน์ทองแก้วครับต่อครับ ก็มาคนเดียวครับไม่มีสังกัดครับวันนี้
นี่ครับคือโฉมหน้าของนักแข่งมือใหม่ในวันนี้ครับ ก็ไงก็ฝากเชียร์เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆผมด้วยแล้วกันครับ ยังไงก็อยากมาแข่งขันก็มาร่วมสนุกกันได้ครับผม ครับตอนนี้ผมก็เดินมาอยู่กับนักแข่งรุ่น lady ครับ รุ่นผู้หญิงนั่นเลยฮะ ก็เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตั๊ดค่ะ
ชื่อตัดนะฮะ วันนี้มาแข่งกี่ครั้งแล้ว
มาสามครั้งแล้วค่ะ
มีอะไรอยากบอกไหมออกสื่อหน่อย
อ๋อ อายอ่ะ
อายค่ะ โอเคจบฮะ ครับต่อไปครับ
ค่ะ ชื่อทรายเอมอร รุ่งแจ้งสุวรรณค่ะ
คุณไซมาครับวิ่งมากี่ครั้งแล้วครับ
ประมาณสามปีค่ะ
ประมาณสามปีแล้วคนนี้เก่งมากครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมฝากเชียร์พวกเขาทุกคนด้วยสนใจก็มาวิ่งกับพวกเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ลอง search ดูใน YouTube หรือ Google ก็ได้ครับ ก็จะมีว่าจะเป็นคนที่แข่งขันดังๆว่าจะเป็นรูปแบบของการโชว์อย่างมิสเตอร์เคนบ็อกนะครับ ในบ้านเรานะฮะก็เข้ามาได้ตั้งนานแล้วสำหรับกีฬาประเภทนี้นะครับ ก็คนที่ดังๆอาทิเช่นคุณสุธีรพงศ์สมบุตรนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าอาจารย์ปู่หมูป๊อปนะฮะหรือว่าคุณส้มนะครับ หรือว่าคุณปอมแกมิโน่นะครับ แล้วยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เป็นนักแข่งหน้าใหม่ ทั้งมือเก่ามือใหม่มาวิ่งในรายการนี้ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยอยากเข้าสู่วงการ เพราะว่ากีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาเริ่มต้นของกีฬามอเตอร์สปอร์ตในการขับรถจริงๆจังๆครับ สนใจก็แวะ กันเข้ามาชมหรือว่ามาลองฝึกหรือว่าถามได้ครับ แล้วอยากรู้เรื่องราวติดตามได้ใน Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อ รัชตะมีสุขครับ ก็ลอง search กันดู ก็เดี๋ยวไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ gymkhana ครับผมขอบคุณครับ